จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีแมวបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា ยายสากับพลิกម្សិល ว่าจะพาเพื่อนๆ ไปดูไอ้มะเขือเทศว่าอยู่เย็นเป็นสุขไหมนะ มะเขือเทศว่ามันอยู่ดีไหมนะ ว่ามันหนาวแล้วนะ ยังไม่ได้ไปเลย เดี๋ยว นึกได้แล้ว เดี๋ยวจะไป <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายให้เพื่อนๆ ดูนะ สวัสดีทุกๆ คน สวัสดีทั่วโลกเลยนะ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนเลยนะ เออ จ้ะ เดี๋ยวก่อนจะไปดูมะเขือเทศ มาดูไอ้ต้นพริกยายสาก่อน ไว้บนบ้าน เอ้า มันได้เกิด มันได้ผลอยู่นะ นี่ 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 ต้นพริกยายสาไว้บนบ้าน เอ้ย มันออกลูกออกผลให้ยายสาได้กินอยู่นะ <laughs> เพื่อนๆ โอ้ย ต้นเดียว ต้นเดียวก็ภูมิใจอยู่นะ เดี๋ยว ไป เราไปดูไอ้มะเขือเทศมันอยู่เย็นเป็นสุขไหม ไป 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 <laughs> ดูมะเขือเทศ มะเขือเทศยายสา ยังอยู่เย็นเป็นสุขบ่ เออ ยังอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ตั๋ว สุกแล้วด้วย <laughs> อยู่เย็นเป็นสุขก็สุกแล้วด้วย ผู้ชม นี่ เก็บไปตำแตง เอ้ย ยังไม่ได้ไปซื้อแตง ยังไม่กล้าไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรเลย เพราะว่ายายสากลัว <laughs> กลัวโควิด กลัวโควิดมากเลย ยอมอดแล้วตอนนี้นะ มาดูเพื่อนๆ นี่มันเริ่มหนาวแล้วก็เลยว่า เออ มาดูมันสักหน่อย นี่ ไปตามกาลเวลาเนาะ นั่นเนี่ยว่า ไอ้ซุกินี่เมื่อวานเก็บได้ลูกหนึ่ง แต่ว่ามันตายแล้วตอนนี้นะ มันหนาวแล้ว มันหนาวแล้ว หนาวแล้ว หนาวแล้ว จ้า เป็นไงบ้างมะเขือเทศยายสา อยู่รอดปลอดภัยอยู่นะ <laughs> เพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้ว แต่ก็หนาวไม่เยอะ ไป ทีนี้ยายสาก็ขอลาบ๊ายบายก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ